ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 7 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พวกยาจกหรือคนขอทานเที่ยวขอบ่อยๆผู้เป็นฐานะบดีหรือเจ้าของทานให้บ่อยๆเมื่อให้บ่อยๆแล้วย่อมเข้าถึงสวรรค์บ่อยๆบุรุษผู้มีความเพียรมีปัญญากว้างขวาง เกิดในสกุลใดย่อมยังสกุลนั้นให้บริสุทธิ์สะอาดตลอด7ชั่วอายุคนข้าพระองค์ย่อมเข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นเทพเจ้าที่ประเสริฐยิ่งกว่าเทพเจ้าทั้งปวงย่อมสามารถทำให้สกุลบริสุทธิ์เพราะพระองค์ทรงเกิดแล้วโดยอริยชาติหรือการเกิดที่ประเสริฐได้สัจนามว่าเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่บัดนี้สมเด็จพระบิดาของพระองค์ทรงแสวงหาคุณอัน ยิ่งใหญ่ทรงพระนามว่าสุทโธทนะสมเด็จพระนางเจ้ามายพระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะทรงเป็นพระพุทธมารดาทรงบริหารพระองค์ผู้ทรงเป็นพระโพธิสัตว์คือผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามาด้วยพระครรภ์ เสด็จสวรรคตไปบันเทิงอยู่ในไตรทิพย์คือสวรรค์ชั้นดาวดึงสมเด็จพระนางเจ้ามายาเทวีนั้นครั้นเสด็จสวรรคตจุติจากโลกนี้แล้วส่งพรั่งพร้อมด้วยกามคุณสิ่งที่น่าใคร่อันเป็นทิพย์มีหมู่นางฟ้าห้อมล้อมบันเทิงอยู่ด้วยเบญจกามคุณคือสิ่งที่น่าใคร่มี5อย่างอันมีรูปรสกลิ่นเสียงและโผฏฐัพพะ หรือสัมผัสทางกายอันหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับถ้อยคำพรรณนาหนทางของพระกาลุทยีเถระแล้ว จึงตรัสถามว่าดูก่อนกาลุทยี เธอกล่าวพรรณนาถึงหนทางเดินด้วยถ้อยคำอันไพเราะเพราะพริ้ง ดังนั้นเพื่อเตอันใดพระกาลุทยีเถระกราบทูลตอบว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าสุทโธนะมหาราช พระราชบิดาของพระองค์ทรงมีพระประสงค์จะทรงพบเห็นพระองค์ขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดกระทำการสงเคราะห์พระญาติทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดีแล้ว กาลุทยีตถาคตจะกระทำการสงเคราะห์พระญาติทั้งหลายเธอจงบอกเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้ทราบจะได้ตระเตรียมการของการเดินทางพระกาลุทยีกราบทูลรับพระดำรัสว่าสาธุหรือดีแล้ว พระเจ้าข้า จากนั้นท่านก็กราบทูลลาเพื่อไปแจ้งข่าวนี้ให้กับเหล่าภิกษุสาวกให้ทราบโดยทั่วกันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่าประชาชนเป็นจำนวนมากจะได้บรรลุคุณวิเศษในการที่พระองค์จะเสด็จไปยังกรุงกบิลพัสในครานี้การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปยังกรุงกบิลพัสในครานี้นั้นมีภิกษุขีณาสพหรือผู้สิ้นกิ เลสแล้ว 20,000 รูปคือมีภิกษุผู้เป็นชาวอังคะและชาวมคธ 10,000 รูปจากนั้นเป็นชาวกบิลพัสอีก 10,000 รูปต่างก็พากันแวดล้อมให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์โดยเสด็จพระพุทธดำเนินไปได้วันละ1 โยชน์หรือ16 กิโลเมตรโดยที่พระองค์ไม่ได้รีบด่วนนักทรงคาดหมายว่าเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์แล้วจะเสด็จถึงกรุงกบิลพัสมีระยะทาง60 โยชน์หรือ960 กิโลเมตรซึ่งพระองค์จะทรงใช้เวลาเสด็จพระพุทธดำเนินไป2 เดือนพอดีพระกาลุทายีเถระคิดว่าเราสมควรที่จะแจ้งข่าวของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่จะเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อให้พระเจ้าสุทโธนะมหาราชทรงทราบความนี้ จากนั้นท่านจึงเหาะขึ้นไปในเวลาหรืออากาศแล้วมุ่งหน้าไปสู่กรุงกบิลพัสด้วยฤทธิ์จนเมื่อท่านได้เหาะมาถึงแล้วมายืนอยู่ท่ามกลางเวหาต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าสุทโธนะมหาราช เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชทอดพระเนตรเห็นเพศบรรพชิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพระองค์จึงตรัสถามว่าท่านคือใคร เมื่อพระกาลุกายีเถระได้ฟังดังนี้แล้วจึงกล่าวถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร มหาบพิตรทรงจำอาตมาภาพผู้เป็นบุตรของอำมาตย์ที่มหาบพิตรได้ทรงส่งไปเฝ้าอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้เช่นนั้นหรือ อย่างไรก็ตามขอมหาบพิตรทรงทราบความอย่างนี้เถิดจากนั้นท่านก็กล่าวออกมาว่าอาตมาภาพเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีสิ่งใดย่ำยีได้ ผู้มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายหามีผู้ใดเปรียบได้ผู้คงที่อาตมาขอถวายพระพรมหาบพิตรมหาบพิตรทรงเป็นพระราชบิดาของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของอาตมาภาพอาตมาขอถวายพระพรมหาบพิตรมหาบพิตรทรงเป็นพระไอกาหรือปู่ของอาตมาภาพโดยธรรม เมื่อพระกาลุทยีเถระแสดงตนให้พระราชาทรงให้ได้รับรู้ถึงความเป็นมาแล้ว